กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hello Test นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับนะ พอดีมีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับเป็นคนที่เขาเข้ามาฟังเรื่องราวภายในเรือนจำแล้วเขาก็เกิดคำถามนะครับก็ตั้งคำถามมาทั้งหมดสิบคำถามเลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะตอบคำถามของเพื่อนท่านนี้ทั้งหมดสิบคำถามนะครับนะที่เพื่อนท่านนี้ถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับก็มาฟังกันเลยนะครับคำถามที่หนึ่งเกี่ยวกับนะครับสุขภาพนะครับเรื่องฟันเรื่องของการนะครับขูดหินปูนอุดฟันนะครับในเรือนจำมีบริการไหมนะครับ ผมจะบอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าเรื่องของการทำฟันเนี่ยในเรือนจำเขามีนะครับแต่มันจะไม่มีหมอประจำในสมัยก่อนนะปัจจุบันนี้ผมไม่รู้สมัยก่อนเนี่ยไม่มีหมอประจำนะครับ ประมาณเดือนละสองครั้งนะครับนะที่หมอจะเข้ามาส่วนมากก็จะเข้ามาอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับหมอฟัน นะถ้าเป็นเรือนจำขนาดใหญ่มีอุปกรณ์เขาก็จะเข้ามานะครับนะแล้วก็ถ้าใครปวดฟันอยากอุดฟันหรืออะไรเนี่ยก็ลงชื่อไว้นะครับเขาก็จัดให้ตามคิวนะดังนั้นถ้าใครปวดฟันฟันผุมีโอกาสนะครับนะที่ได้ประกันตัวออกมาหรือว่ารู้ตัวเองก่อนที่จะเข้าเรือนจำนะครับผมแนะนำให้ไปอุดฟันก่อนให้ไปแก้ฟันก่อนนะครับเพราะถ้าเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำปุ๊บมันเป็นเรื่องลำบากเลยครับสำหรับการไปหาหมอฟันนะบางคนนี่นอนเจ็บปวดด้วยความทรมานจากการปวดฟันนะครับนะดังนั้นนะครับถ้าใครอยู่ข้างนอกแล้วมีโอกาสผมย้ำอีกทีครับรักษาฟันก่อนเข้าไปอยู่ในเรือนจำดีที่สุดครับเพราะว่าข้างในเรือนจำนะครับยาก็แพงนะยาแก้ปวดยาแก้อักเสบเนี่ยนะครับ หาซื้อก็ต้องหาซื้อแบบเถื่อนนะครับนะเม็ดหนึ่งก็หลายสิบนะครับนะดังนั้นนะครับอุดฟันก่อนเข้าคุกดีที่สุดนะเรื่องที่สองนะครับ คนที่ไม่มีกองงานนะครับนะ ก็ต้องนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในแดนเพื่อกินข้าวอาบน้ำรอขึ้นเรือนนอนใช่ไหมครับนะเพื่อนท่านนี้ก็ถามมาแบบนี้นะครับ ถูกต้องครับคนที่ไม่มีกองงานหรือว่าเขาตัดยอดกองงานเขาใช้คำว่าตัดยอดนะครับตัดยอดก็คือเราไม่ต้องขึ้นกองงานตัดยอดย้ายแดนก็คือไม่ต้องย้ายแดนนะไม่มีชื่อย้ายแดนย้ายเรือนจำนะคนที่ตัดยอดคำว่าตัดยอดก็คือคนที่นะครับเสียเงินให้เจ้าหน้าที่นั่นเองนะครับนะเมื่อเขาเสียเงินให้เจ้าหน้าที่แล้วเขาก็ได้รับสิทธิพิเศษนั้นนะครับนั่นก็คือการที่ไม่ต้องขึ้นกองงานนะเวลาเขาไม่ได้ขึ้นกองงานนะครับบางคนก็อาสาไปช่วยเจ้าหน้าที่นะเป็นผู้ช่วยงานเป็นผู้ช่วยเหลือหรือว่าไปเป็นลูกมือนะครับทำนั่นทำนี่นะครับคอยดูแลนะครับเจ้าหน้าที่ประจำจุดต่างๆนะครับชงกาแฟให้บีบขานะรีดเสื้อผ้าให้เจ้าหน้าที่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะแล้วแต่ความสมัครใจนะหรือบางคนก็หากิจกรรมยามว่างนะครับมาทำนะบางคนก็หาไม้มาแกะสลักนะ หากระดาษมาวาดรูปนะนั่งเล่นกีตาร์นั่งแต่งเพลงแต่งกลอนเขียนหนังสือก็ว่ากันไปนะครับนะแล้วแต่บางคนก็ไม่ทำอะไรครับเดินไปเดินมานะคือในแดนเวลาคนส่วนใหญ่นะครับแยกย้ายกันเข้ากองงานก็จริงนะครับมันก็ยังมีคนแก่นะหรือว่าพวกที่ตัดยอดด้วยกันนะครับนะรวมถึงคนที่ออกเยี่ยมญาติคนที่ไปเรียนหนังสือคนที่ไปพบนะครับนะคนเหล่านี้ก็ยังอยู่ในแดนนะครับนะเดินไปเดินมาเตรียมข้าวเตรียมของออกเยี่ยมญาติเสร็จมานะครับนะเขาก็เข้ามาในแดนนะมานั่งคุยกันไปนั่งคุยกับคนแก่ก็ได้นะครับคนแก่ที่อายุเยอะๆไม่ได้ขึ้นกองงานอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ไปนั่งคุยไปนั่งเล่นกันแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเวลาส่วนใหญ่ในแดนเนี่ยนะครับมันจะหมดไปกับการกินข้าวนะกินข้าวสามเวลาอาบน้ำนะครับนะเวลาขึ้นกองงานจริงๆเนี่ยเก้าโมงถึง เที่ยงนะแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งประมาณนี้นะครับนะดังนั้นนะครับเวลาขึ้นกองงานจริงๆหรือว่าเวลาทำงานจริงๆเนี่ยมันก็แค่สี่ชั่วโมงประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับนะ สี่ห้า ชั่วโมงคนที่เขาว่างตัดยอดกองงานเขาก็จะเดินเล่นในแดนแป๊บเดียวนะครับนะเดี๋ยวมันก็มีเพื่อนลงมาสมทบแล้วนะครับนะตอนเที่ยงตอนอะไรนะครับบางวันเขาปล่อยไวอย่างเงี้ยบางกองงานมันไม่มีงานทำก็มีนะครับนะเขาปล่อยลงมาอย่างนี้ปุ๊บนะครับเขาก็มาเล่นกันมาเตะตะกร้อมาเตะฟุตบอลกันก็แล้วแต่นะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่ นะ ข้อที่สามนะครับคนชราที่พิการนะครับอ่อนแอไม่มีญาติพี่น้องนะไม่สามารถทำงานเพื่อนะครับได้รับปันผลหรือว่าได้รับส่วนแบ่งจากเรือนจำนะครับเขานะครับจะได้ตัดผมไหมโกนหนวดไหมนะครับนะเพราะเขาต้องใช้เงิน อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าการตัดผมการโกนหนวดนะครับในเรือนจำเนี่ยนะครับมันเป็นบริการที่ทางเรือนจำเขามีให้กับนักโทษอยู่แล้วนะครับนะเราสามารถไปตัดผมไปโกนหนวดได้นะครับแต่ถ้าเราอยากให้เขาบริการพิเศษนะพูดง่ายๆก็คือให้ช่างตัดผมเนี่ยประจำแดนเนี่ยนะครับตัดให้กันจรให้โกนหนวดให้เกลี้ยงๆนะครับนะเราก็ต้องนะครับจ้างเขานะครับจ่ายเป็นนมสองกล่องนะสมัยก่อนก็จ่ายเป็นบุหรี่สามตัวนะสมัยแต่ก่อนมันดูดบุหรี่ได้นะครับส่วนมากก็นมสองกล่องกาแฟสองซองอย่างนี้ก็ได้นะครับบางคนนมกล่องเดียวก็ได้นะครับนะเขาก็จะกันจรให้โกนหนวดให้นะครับให้มันดูเกลี้ยงเกลาแต่ถ้าเราไม่มีนะครับนะเราไปแบบตัวเปล่าเขาก็ตัดให้เหมือนกันนะครับนะแต่ไม่ได้ตัดแบบละเอียดนะตัดให้เป็นทรงโกนหนวดให้อาจจะมีเหลือตอบ้างเล็กๆน้อยๆนะก็แล้วแต่นะถ้าสนิทกับช่างนะอยู่มาเป็นปีสองปีอย่างเงี้ยนะครับนะเราก็รู้จักกันทั้งแดนอยู่แล้วนะครับนะอยู่มาปีสองปีอย่างเงี้ยนะเดินไปเดินมานะครับรู้จักกันหมดนะเราก็รู้จักช่างประจำแดนอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถบอกให้เขาทำให้ได้โดยไม่ต้องมีค่าจ้างก็ได้นะครับตัดผมในเรือนจำนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้นะครับแต่ การที่จะไปบอกให้ช่างโกนหนวด การที่จะบอกให้ช่างโกนหนวด หรือว่ากันจรให้กันอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจช่างนะแต่ถ้าเรามีของฝากปุ๊บมันก็สามารถบอกได้อ่าช่างนะผมซื้อนมมาฝากสองกล่องเดี๋ยวช่วยโกนหนวดให้ผมหน่อยเดี๋ยวช่วยกันจรให้ผมหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับนะมันก็ได้นะ นี่ก็คือเรื่องของการตัดผมนะครับ ข้อที่สี่ที่เพื่อนท่านนี้ถามมานะครับถ้าเราไม่ขี้ตอนอาบน้ำตอนเช้าขี้เวลาอื่นได้ไหมขี้ได้ครับปวดตอนไหนก็ไปขี้ตอนนั้นนะครับนะไม่ต้องอั้นนะครับนะขออนุญาตเจ้าหน้าที่เวลาเราขึ้นกองงานเนี่ยส่วนมากนะครับในกองงานเนี่ยมันจะมีบล็อกไว้สำหรับเข้าห้องน้ำนะเท่าที่ผมเคยเห็นมาแต่บางกองงานไม่มีนะครับเราก็สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้นะที่เขาดูแลกองงานนะครับเสมียนกองงานว่าพี่ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยปวดท้องนะแล้วก็หายไปเลยครึ่งวันนะครับไปนั่งตำแตงไปนั่งสาวแหนอยู่ในบล็อกนะครับช่วยตัวเองหยอกเล่นหยอกเล่นนะครับนะเวลาเราขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำอย่างนี้เขาไม่ว่านะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะเวลาเขาให้งานเราเวลาเขาปล่อยงานให้เราเนี่ยมันมียอดอยู่แล้วนะครับถ้าเรามัวแต่ไปนั่งเล่นนั่งหลบนะครับนะเราก็ไม่ได้ยอดงานนะเพราะมันมียอดงานบังคับเราอยู่แล้วนะครับนะสมมุติว่าเขาให้ยอดงานมาสามร้อยเรามัวแต่ไปนั่งเล่นในบล็อกนะไปนั่งดูดบุหรี่ไปคุยกับเพื่อนนะสุดท้ายงานไม่ได้เขาก็ทำโทษนะดังนั้นนะครับเขาไม่กลัวการที่เราแอบไปอู้หรอกครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมียอดงานบังคับดังนั้นถ้าปวดท้องนะครับเราก็เข้าห้องน้ำได้นะหรือเวลาเราขึ้นเรือนนอนนะครับมันก็จะมีบล็อกอยู่บนห้องนอนนะครับนะเวลาเราปวดท้องปวดอะไรบนเรือนนอนเราก็สามารถขับถ่ายได้บนเรือนนอนนะดังนั้นนะครับเรื่องของการขับถ่ายเขาไม่บังคับกันนะครับนะหรืออย่างเช่นเวลาเข้าแถวอย่างนี้เลิกแถวมาปุ๊บเราปีกตัวนะครับออกไปขี้ออกไปเยี่ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับนะรอเยี่ยมญาติไปขี้ไปเยี่ยวก็ได้นะหรือว่ารอออกพอบอไปขี้ไปเยี่ยวก็ได้นะอันนี้การเข้าห้องน้ำเนี่ยไม่มีการบังคับเป็นกำหนดตายตัวหรือว่าเป็นเวลานะครับนะข้อที่ห้าที่เพื่อนท่านนี้ถามมานะครับคนที่ไม่มีตู้ล็อกเกอร์เขาเก็บของยังไงสำหรับตู้ล็อกเกอร์นะครับมันไม่ได้มีทุกคนนะในสมัยก่อนนะปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ตู้ล็อกเกอร์เนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นแบบว่าสัมปทานกันนะครับนะเวลาคนเก่าจะออกก็ต้องไปขอเช่าเขาไปขอซื้อเขานะครับหรือไม่เขาก็ให้คนที่รู้จักให้พรรคให้พวกเขานะครับนะตู้ล็อกเกอร์มันไม่ค่อยพอหรอกครับนะส่วนมากนะในสมัยก่อนนะครับคนที่ไม่มีตู้ล็อกเกอร์ไม่มีพรรคมีพวกนะตู้หนึ่งอาจจะเก็บของได้ สามสี่ คนก็มีนะครับนะแต่ถ้าเราไม่มีพรรคมีพวกจริงๆเราก็นะครับใส่ถุงปุ๋ยใส่คุถังนะใส่ถุงปุ๋ยเลยนะครับเสื้อผ้าแฟบสบู่ใส่ลงไปในถุงปุ๋ยมัดปากไว้นะครับนะเวลาเราขึ้นกองงานเราก็ไปวางไว้ใต้บันไดนะหรือว่าหามุมของเรานะเป็นจุดของเรานะคนส่วนหนึ่งนะครับเขาจะไว้ของกันในลักษณะแบบนี้นะบางคนเขาไม่มีตู้ล็อกเกอร์เขาก็จะไว้แบบนี้แหละนะไว้ในคุถังไว้ในนะครับปี๊บไว้ใน ถุงปุ๋ยนะหรือไม่มีกล่องกระดาษก็ใส่กล่องกระดาษไว้นะครับ หลากหลายนะครับนะแล้วก็เอาไปกองกองกันไว้นะครับ พอเช้าลงมาก็นะครับ แยกย้ายนะครับ ไปหยิบของใครของมันนะทำภารกิจเสร็จอาบน้ำใส่เสื้อผ้าเสร็จก็เอาไปวางไว้จุดเดิม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันขึ้นเรือนนอนพร้อมกันลงพร้อมกันนะดังนั้นมันจะไม่มีปัญหาเรื่องของการที่ว่าเอาของวางไว้แล้วพอเราลงจากเรือนนอนมาไม่เจอเพราะอะไรครับ เพราะขึ้นเรือนนอนพร้อมกันนะอาบน้ำเสร็จเราไปวางไว้พร้อมกับเพื่อนนะเพื่อนก็ต้องขึ้นเรือนนอนพร้อมกัน และก็ลงพร้อมกันดังนั้น ของมันก็จะอยู่ณจุดเดิมนะคนส่วนหนึ่งในเรือนจำเขาก็จะไว้กันแบบนี้นะครับ บางคนก็ไม่มีตู้ล็อกเกอร์นะปัญหาตู้ล็อกเกอร์เนี้ยก็เลยต้องหมดไปนะครับสำหรับผู้คนที่อาศัยอยู่ในเรือนจำมันมีวิธีการใช้ชีวิตอยู่นะครับนะข้อที่หกนะครับ เพื่อนท่านนี้ถามมาว่าได้ยินว่าขึ้นเรือนนอนนะครับ อนุญาตให้นำน้ำและนมนะครับ ขึ้นเรือนนอนนะครับ นมแจกฟรีหรือต้องซื้อเองนะครับ แล้วน้ำกรอกใส่ขวดขึ้นไปใช่ไหมครับนะสำหรับนมนะครับนะในเรือนจำนะครับ เราต้องซื้อเอานะครับนะนมนะไม่มีแจกนะครับนะนานๆจะมีคนเข้าไปเลี้ยงอาหารทีนะมูลนิธิหรือว่าคนที่เขารวยนะครับนะคนที่เป็นเจ้าของบริษัทห้างร้านต่างๆ เขาก็จะเข้าไปในเรือนจำไปเลี้ยงอาหารนะครับ คนคุกหรือว่าผู้ต้องขังนะอาจจะมีนมมีขนมแจกนะครับ แต่นานๆเลยนะครับนะถึงจะเข้าไปทีนะบางทีมีเสื้อผ้าไปแจกนะมีของใช้ไปแจกก็มีนะครับนะมีแฟบมีสบู่มีขันไปแจกก็มีแล้วแต่นะครับนะว่าผู้ใจบุญท่านนั้นนะครับ เขาจะนำอะไรไปแจกนะส่วนนมส่วนใหญ่นะครับ ที่เขากินกันในเรือนจำก็คือต้องซื้อนะน้ำกินเนี่ยเขาก็จะกรอกใส่ขวดโค้กนะครับ ขวดโค้กลิตรนะเพื่อเอาขึ้นไปบนเรือนนอนนะครับ บางคนเอาไปหนุนแทนหมอนนะเอาขวดน้ำขึ้นไปแล้วก็เอาเสื้อพันนะครับ เป็นหมอนนะมันจะได้สูงหน่อยนะครับนะไม่ต้องนอนแนบกับพื้นนะเจ็บหูนะเหตุผลนะครับที่เขาไม่อนุญาตให้นำอาหารขึ้นไปกิน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันจะมีมดมีแมลงมีหนูนะครับ ขึ้นไปกินเศษอาหารนะเพราะเวลาเรากินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องล้างจานล้างถ้วยนะบริเวณบล็อกนะครับ บนเรือนนอนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเศษอาหารหลงเหลือบางทีมีมดมีแมลงนะครับนะแล้วมันก็จะกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคนะนี่คือเหตุผลนะครับนะแต่ส่วนมากนะครับ นักโทษก็จะแอบนะครับนะแอบเอาขนมปังขึ้นไปกิน แอบเอามาม่าขึ้นไปกินนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าขึ้นเรือนนอนตั้งแต่สี่โมงเย็นมันหิวนะกว่าจะได้นอนก็นะครับสองสามทุ่มดังนั้นนะครับเขาก็จะแอบนะแอบเอาขนมขึ้นไปกินกันนะข้อที่เจ็ดที่เพื่อนท่านนี้ถามมานะครับบล็อกขี้มีทุกที่ไหมบล็อกขี้ไม่ได้มีทุกที่นะครับนะมันจะมีบริเวณอาบน้ำเนี่ยนะครับแล้วเขาจะมีบล็อกไว้นะครับนะอันนั้นก็จะเยอะหน่อยนะครับยี่สิบสามสิบบล็อกก็แล้วแต่นะทีนี้ก็นะครับบนเรือนนอนก็จะห้องละหนึ่งบล็อกนะเท่าที่ผมเคยเห็นมานะห้องหนึ่งก็จะมีบล็อกไว้หนึ่งบล็อกนะครับไว้สำหรับเยี่ยวไว้สำหรับขี้ ตอนขึ้นเรือนนอนนะครับนะแล้วก็บริเวณกองงานนะครับนะก็จะมีบล็อกนะบางกองงานนะครับนะกองงานไหนที่ใหญ่ๆเขาก็จะทำบล็อกไว้นะครับหลังกองงานนะเพื่อให้นะครับนักโทษที่เข้ากองงานเนี่ยสามารถขี้เยี่ยวได้ก็จะมีอยู่สามจุดหลักๆนะประมาณนี้นะครับนะ ข้อที่แปดนะครับที่เพื่อนท่านนี้ถามมาว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่นะจะอยู่ยังไงในเรือนจำนะครับนะสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเลยนะครับถ้าไม่สูบบุหรี่นี่ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยนะเพราะว่าผมเคยเจอคนที่ไม่สูบบุหรี่แต่เข้าไปนอนในห้องคนที่เขาสูบบุหรี่นะตอนกลางคืนเนี่ยนะขึ้นเรือนนอนปุ๊บเขาก็จะแอบเอายาเส้นเอายามวนขึ้นไปดูดกันแบ่งกันดูดนะถ้าคนไม่ดูดบุหรี่ก็คือต้องเอามือปิดปากหรือเอาผ้าปิดนะไม่ให้เหม็นบุหรี่ทำได้แค่นั้นจริงๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในเรือนจำนะในสมัยก่อนนะเขาดูดบุหรี่กันครับบุหรี่ถือว่าเป็นแบบว่าของมีค่าในเรือนจำก็ว่าได้ในสมัยก่อนนะดังนั้นเราไม่สามารถไปบอกว่าเฮ้ยอย่าดูดบุหรี่ได้ไหมเพราะว่ามันดูดกันเกือบทั้งห้องนะครับนะมันมีพัดลมเพดานเปิดให้ก็จริงนะครับนะแต่ห้องขังนะครับนะมันเป็นห้องขังแคบๆคนแออัดดังนั้นต้องทนเหม็นนะต้องทนเหม็นอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ดูดบุหรี่แต่ถ้านะครับลงมาในแดนนะครับลงมาข้างล่างปุ๊บนะครับคนที่ดูดบุหรี่เขาก็นั่งอยู่ในกลุ่มคนดูดบุหรี่คนไม่ดูดบุหรี่คุณก็ไปนั่งหลบตามใต้ต้นไม้นะหานั่งเขียนจดมงจดหมายก็ว่าไปในกรณีที่เป็นวันหยุดนะมันก็ต้องทำเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาดูดบุหรี่กันในสมัยก่อนนะ ข้อที่เก้าที่เพื่อนท่านนี้ถามมานะครับว่าคนชราคนพิการนะครับที่ไม่ได้ขึ้นกองงานนะครับนะหรือว่าทำประโยชน์ให้กับเรือนจำเนี่ยนะเขาจะได้เลื่อนชั้นไหมเขาจะได้ปรับชั้นไหมผมต้องบอกแบบนี้นะครับการปรับชั้นในเรือนจำในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับกองงานนะครับบางคนตัดยอดกองงานไม่ได้ขึ้นกองงานนะครับเดินเซิ้งไปเซิ้งมานะครับนะเป็นพวกรอยชายนะครับก็ได้เลื่อนชั้นเหมือนกับเพื่อนๆยิ่งเป็นคนพิการหรือว่าคนแก่คนชรานะครับเขาเรียกว่าภาระของเรือนจำนะเรือนจำต้องดูแลนะครับนะคนเหล่านี้นะครับเรือนจำมักจะปรับชั้นให้โดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอะไรครับเขาจะได้รีบปล่อยตัวออกมานะสร้างประโยชน์ไม่ได้นะคนแก่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ จะเอาไปฝึกอาชีพนะไปนั่งปั้นซาลาเปานะครับไปนั่งสอนทำหมูย่างไปนั่งสอนแกะสลักอายุเจ็ดสิบออกมาก็ไม่สามารถประกอบอาชีพได้แล้วนะครับนะพูดง่ายๆก็คือนะครับมันเลยช่วงเวลาที่จะทำมาหากินแล้วนะครับนะออกมาแรงจะเดินแทบจะไม่มีดังนั้นนะครับคนเหล่านี้ก็จะอยู่ว่างๆนะครับนะถึงเวลาก็ได้ปรับชั้นเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับนะแล้วก็ส่วนมากคนแก่ก็จะอ่านหนังสือธรรมะจับกลุ่มคุยกันนั่งเล่นหมากฮอตว่างๆนะครับเราไปนั่งฟังก็จะได้ข้อคิดนะคนแก่เขาไม่มีอะไรนะครับเขาก็จะมีแต่ข้อคิดดีๆให้ไอ้ทิศถ้าเองออกไปแล้วเองอย่ากลับเข้ามานะอย่าทำตัวเหมือนน้านะอย่าทำตัวเหมือนลุงนะนะลุงเข้าออก สามสี่ รอบสุดท้ายมาติดคุกตอนแก่คำพูดเหล่านี้คุณจะได้ยินเสมอเมื่อคุณคุยกับคนแก่นะข้อที่สิบนะครับที่เพื่อนท่านนี้ถามมานะครับการมีเซ็กไม่ว่าจะเป็นการสอดใส่หรือว่าการโมกถือว่าเป็นความผิดไหมครับอ่า สำหรับการมีเซ็กภายในเรือนจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอดใส่หรือว่าการโมกให้หรือว่ารูปแบบใดก็แล้วแต่นะครับนะช่วยตำแตงสาวแหนชงก๋วยเตี๋ยวนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะในเรือนจำเนี่ยมีถุงยางอนามัยแจกด้วยซ้ำนะครับนะถ้าเราอยากได้ถุงยางอนามัยเราก็ไปขอที่หน้าทำการแดนนะครับนะส่วนวิธีการมีเซ็กนะครับเขาก็จะแอบไปทำกันในที่ลับนะครับ ส่วนใครจะเดินไปเจอหรือว่าเดินไปเห็นเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่โวยวายทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคุณเห็นคนโมกให้กัน คุณเห็นคนเอาตูดกันนะครับนะคุณก็แค่เดินผ่านไปมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับนะเพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับ บางทีนอนอยู่ข้างๆกันนะครับนะคุมโปงเอาตูดกันอย่างนี้นะครับ เราจะไปโวยวายมันก็ไม่ได้นะและมันไม่มีใครโวยวายด้วยนะครับนะเราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับอย่างเวลาอาบน้ำเมียก็ถอดเสื้อผ้ากันหมดนะครับ เห็นหมดนะดังนั้นมันไม่มีการอายกันแล้วนะครับนะอยู่ในเรือนจำถือว่านะครับเป็นเรื่องปกติมากสำหรับการมีเซ็กนะครับ หรือว่าการร่วมเพศกันระหว่างชายกับชายนะอันนี้ก็คือ สิบ คำถามที่เพื่อนท่านนี้ถามมานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคำถามที่เพื่อนท่านนี้ถามมานะครับนะแล้วก็ได้มาตอบเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะหากผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆจงพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถถามมาได้นะครับ ถ้าผมรู้ผมจะเล่าให้ฟัง ขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง Hello Test ขอบคุณครับผม